สวัสดีนะนักตกปลา ทุกคนที่เข้ามาดู YouTube ของผมวันนี้นะครับ ก่อนอื่นไม่ต้องขออะไรมาก ไลค์ แชร์ Subscribe แค่นั้นก่อนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง คันเบ็ดทำไม คัน spin ถึงต้องไกด์ใหญ่ คัน bait casting ถึงต้องไกด์เล็ก วันนี้ผมมีเหตุผลมาให้ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงรอก spinning ก่อน spinning การคลายสายการส่งสายของเขาเนี่ย จะเป็นการปล่อยสายแบบ เหวี่ยง ขอบ spool ออกไป ซึ่งมันก็ทำให้เกิดแรงเหวี่ยงทางในแนวกว้าง นะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีไกด์ที่ใหญ่เพื่อรับกับแรงเหวี่ยงนั้น แล้วค่อยๆเล็กลง นะครับ เพราะว่า เมื่อมันผ่านไกด์แรกไกด์ที่2ที่มันเป็นแรงเหวี่ยงไปแล้วว่าไกด์3ไกด์4มันก็จะไม่มีแรงเหวี่ยงเหลือ ก็จะเป็นการส่งเหยื่อออกไปตรงๆได้ แล้วก็ bait casting มันจะเป็นการส่งเหยื่อออกไปจากแกนโดยตรง ตรงๆ โดยไม่มีแรงเหวี่ยง มันก็เลยไม่จำเป็นต้องมีไกด์ใหญ่นะครับ มีแค่ไกด์เล็กอย่างเดียวก็พอแล้ว คราวนี้ จะมาดูว่า มันก็มีหลายๆ คนถามนะว่า คัน spinning ทำไม คันตกหมึก ไกด์ตัวแรกเขาเริ่มที่เบอร์ 20 อ่ะทำไมเขาไม่เริ่มที่เบอร์ 25 หรือว่า 30 อ่ะ ไกด์ก็ไม่เห็นใหญ่เลยทำไมใช้ได้ คันตกหมึก เขาจะมีความยาวนะครับ มีความยาวที่ยาวพอสมควรเลย 8 ฟุต 8 ฟุต 6 9 ฟุต ซึ่ง ไกด์เล็กของเขาเนี่ย เขาทำมาสำหรับใส่รอกขนาด 1,000 2,000 3,000 2,500 3,000 4 3,000 ซึ่งเขาใส่ไกด์เล็กได้เพราะเขาได้ชดเชย ด้วย ระยะห่างจากรอกมาถึงไกด์ตัวแรกเนี่ยมากกว่าคันตีเหยื่อปลอมปกติทั่วไป มันก็เลยชดเชยในส่วนนั้นได้พอสมควรนะครับ ส่วน คันตี popper ชายเกาะตี popper ใหญ่ popper ตัวเท่าแขนเงี้ย เขาก็ต้องเริ่มที่ไกด์ตัวใหญ่ใหญ่เป็นพิเศษ อาจจะต้องเริ่มที่เบอร์ 40 อ่ะผมจะเอาคันตี popper ของยี่ห้อหนึ่งเป็นยี่ห้อระดับโลกอ่ะมาให้ดูนะ ไกด์ตัวแรกของเขาเนี่ยเขาจะเริ่มที่เบอร์ 40 ทำไมเขาต้องเริ่มเบอร์ 40 เพราะว่าคันตี popper ใหญ่เนี่ย เขาจะใช้กระรอกตัวใหญ่ 6,000 8,000 10,000 20,000 รอบที่สายมันเกลี่ยออกมาเนี่ยมันก็เลยกว้างค่อนข้างจะกว้างผิดปกตินะกว้างกว่าปกติไม่ใช่กว้างปกติ แล้วระยะห่างจาก หน้ารอกมาจนถึงไกด์ตัวแรกเนี่ยมันไม่ได้ห่างมาก เพราะเน้นกำลังในการงัดปลา นะครับเน้นกำลังในการอัดปลาขึ้นมามากกว่า ก็เลยต้องมีไกด์ตัวใหญ่เพื่อ ให้สายมันคลายตัวได้ดีนะครับ แล้วก็ พอมาถึงคัน UL UL หรือว่า Ultralight เขาก็จะเริ่มต้นที่เบอร์ 25 25 ทำไมเขาถึงเริ่มที่เบอร์ 25 ก็เข้าใจว่าชุด Ultralight คือ เบามาก Ultralight คือเบามาก ดังนั้นรอกที่เขาใช้กับ Ultralight เนี่ย ก็จะเป็นรอกเบอร์1,000ซึ่ง หน้า spool ไม่ได้ใหญ่ เขาก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปรองรับ การเหวี่ยงของสายที่มันใหญ่ ระยะของ reel seat มาจนถึงไกด์ตัวแรกก็ไม่ได้ห่างอะไร ไม่เหมือนคันตกหมึกที่มันห่างออกไปอีกถึงขนาดนี้ ดังนั้นมันเพียงพอที่จะรับกับรอกเบอร์ 1,000 กับสาย PE 0.6 0.4 0.8 มันเหลือเฟือแล้วสำหรับเบอร์ 25 ส่วนคันตีปลาช่อนทั่วไปถึงคันตีปลาช่อนทั่วไปที่เขาจะเริ่มที่เบอร์ 30 ก็เพราะเหตุผลเดียวกันคือ รอกที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นรอกเบอร์ 2,500 3,000 และช่วงห่างระหว่าง reel seat ก็คือ reel seat เนี่ย ช่วงห่าง reel seat จะมีผลต่อหน้ารอก ดังนั้นรอกที่มันใหญ่ขึ้น และระยะระหว่าง reel seat จนถึงไกด์เนี่ยมันน้อย เขาก็เลยต้องใช้วงไกด์ที่มันใหญ่เพื่อ มาทดแทนตรงนั้นนะครับ อันนี้คือเหตุผลหลักๆเลย คราวนี้ถ้าถามว่า เอา spin เอาขอโทษ เอาคัน spin มาใส่รอก bait ได้ไหม ในเมื่อมันก็ออกตรงๆนี่ใช่ไหมมันก็น่าจะเอามาใส่ได้ มันมีอยู่ 2 เหตุผลนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เหตุผลแรกคือ แนวกระดูกงู นะครับ แนวกระดูกงูของคันเนี่ย เขาจะวางมาตายตัวเลยสำหรับ spin แล้วก็ spinning ขอโทษสำหรับ spinning แล้วก็ bait casting คือ ลักษณะของการโค้งของคันที่ถ้าเป็น bait casting guide จะอยู่ข้างบนและคันน้าวลงล่าง คัน spinning คือไกด์จะอยู่ข้างล่าง และก็น้าวลงข้างล่าง อย่างนี้ ถ้าคุณเอา spinning ไปใช้ในแบบ bait casting แทนที่เขาจะลงตามรูปเขาแบบนี้ มันกลายเป็นเราไปฝืนกระดูกงูเขาคือไปในทิศทางตรงกันข้าม อย่างแรกคือมันทำให้คันหักง่ายมาก ถึงคุณจะ อัดปลาแบบไม่ผิด action มันก็ถือว่าหักค่อนข้างจะง่าย ครับ อย่างที่2 guide spinning มันอยู่ในมุมที่ค่อนข้างจะสูง สูงเพื่ออะไรอ่ะ ถ้าเอามาใช้ ในการตี bait casting ในการตีมันไม่มีปัญหานะครับ แต่เวลาเรา อัดปลา มันก็จะมีการ ฝืนธรรมชาติของคันเขาเรียกการบิดของคัน ยิ่งเรา มีการ อัด ในความโหดมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมีแรงบิดฝืนธรรมชาติของคันมากแค่นั้น จึงทำให้มันหักง่าย เหมือนกันนะครับทำให้เราสูญเสียคันง่ายเหมือนกัน แล้วก็ นั่นแหละนี่คือเหตุผลหลักเลยของทำไม ไม่เอา รอก bait มาใส่ spin ใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับแต่ไม่ดีไม่แนะนำนะครับส่วนถามว่า เอารอก spin มาใส่คัน bait ได้ไหม เอารอก spin มาใส่คัน bait casting ได้ไหม อย่างแรกคือ คุณดู reel seat reel seat ตัวนี้คือมันเป็นปืน เมื่อคุณใส่ spinning คุณจะกำรอกคุณยังไงนี่คือเหตุผลแรก นะครับ คุณจะจับอย่างนี้เหรอหรือคุณจะมาจับอย่างนี้เหรอ ยากนะเวลาส่งสายนี่คุณจะต้องเอานิ้วเกี่ยวรอกอย่างนี้ แล้วก็เหวี่ยง ซึ่งไอ้ตัวนี้จะทิ่มมือคุณตลอดเวลาเลย อย่างที่สองอย่างที่ผมบอกคือการปล่อยสายของ spinning คือการ หมุนผ่าน spool ออกไปซึ่งมันจะมีแรงเหวี่ยง ไกด์ตัวแรกของ bait casting แน่นอนถ้าเป็นคันตีเหยื่อปลอมสมัยนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณเบอร์ 16 12 12แหละใช่16บ้าง12บ้างทางนั้นซึ่ง ระยะห่างจาก reel seat จนถึงไกด์มันก็ไม่ได้มากมาย นะครับเหมือนคัน spinning ธรรมดานี่แหละอาจจะใกล้กว่าด้วย อย่างแรก เหมือนกับคัน spinning เลยคือ 1 แนวกระดูกงูที่มันผิดพลาดไประหว่างคัน bait casting กับ spinning ที่มันไม่เหมือนกัน มันจะกลายเป็น แทนที่มันจะไกด์อยู่ข้างบน แล้วมีการโค้งงอลงไปข้างล่างแบบนี้ มันกลายเป็น เอ้าคุณไปกลับ และมีการโค้งย้อนแนวกระดูกงู นี่แหละอันตรายของคันมันจะทำให้หักง่าย อย่างที่สอง การปล่อยสายของรอกไง ไกด์เล็กไง สิ่งที่คุณจะต้องเจอ คือสายจะตีเกลียว ตีเกลียวตีแบบ ตีเกลียวเยอะเลยนะ คุณจะสังเกตได้แค่1ครั้ง2ครั้งในการส่งสายออกไปกลับมาสายตีเกลียวแล้วเรียบร้อยมันทำให้สายของคุณเสื่อมสภาพเร็วกว่า ที่ควรจะเป็น เร็วกว่าแบบหลายเท่าเลยใช่ อย่างที่2คือคุณไม่สามารถที่จะทำระยะกับเหยื่อได้เพราะมันจะมาเบรกที่ไกด์ตัวแรกด้วยแรงเหวี่ยง ใช่ไหมมันจะไม่โล่ง ระยะที่คุณทำไปมันก็ทำไม่ได้อยู่ดี นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไม spin เอามาใส่ bait ไม่ได้นี่คือเหตุผลหลักๆที่ผมบอกว่ามันไม่ควรที่จะเอามาทำเลยคือ1แนวกระดูกงู2การส่งสายที่ ไม่ได้เรื่องและ3คือ การเสื่อมสภาพของสายที่มันเร็วกว่าปกติคือสายตีเกลียว ด้วยแล้วก็มีการเสื่อมสภาพด้วยการ แรงกระทำครับมันเป็นแรงกระทำ ซึ่งมันออกไม่คล่องแล้วมันจะมาตีอย่างเนี้ยบางทีมันอาจจะทำให้พันไกด์พันอะไรได้เหมือนกัน นะครับ โอเค ยิ่งคันใหญ่ๆไม่ต้องพูดถึงเลยคันทะเลคัน trolling ถ้าเกิดเอามาใส่คัน spinning เนี่ยคุณก็เตรียมรับชะตากรรมของคันเบ็ดของคุณไว้ได้เลยนะครับ ส่วน วันนี้เนี่ยแค่นี้แหละสำหรับ คัน spinning คัน bait casting ทำไม spinning ต้องไกด์ใหญ่ bait casting ต้องไกด์เล็กทำไมคันตกหมึกถึงไกด์เล็กได้ทั้งที่เป็น spinning ทำไมคันตี popper ใหญ่ ถึงต้องใช้ไกด์เบอร์ 40 หรือว่าไกด์เบอร์ใหญ่เนี่ยในการเริ่มต้นทำไมไม่ใช้ไกด์เบอร์เล็กเหมือนกับคันตีเหยื่อปลอมพวก ultralight หรือว่าคันตกหมึกอย่างนี้ได้อะ นี่ครับมันคือเหตุผลตายตัวของมัน ที่ผมจะเอามาเล่าในวันนี้ โอเค วันนี้มีสาระแค่นี้นะครับถ้าอย่างนั้นผมโดมพสิน Alone Touring and Fishing Game ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ ให้ผมด้วย แล้วมีอะไรนะ แชร์แชร์แชร์เนี่ยตัวดีเลยแชร์ด้วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ จะได้แบบทำคลิปมาเรื่อยๆ มีกำลังใจหน่อย เพราะตอนนี้แบบว่า เอ้ยคนดูน้อยจังเลย โอเคครับ งั้นเท่านี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ